ข้านึกว่าจะต้องรับพระอาญาส่วนพระองค์ให้จำสนมเสียแล้ว
พระชายาทรงมีเหตุผลเสมอ ท่านจะมิลงโทษผู้ใดโดยไม่ไต่สวนหาความจริงก่อน
คำโบราณจากละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ วันนี้จะถามอาจารย์คือคำว่าจำสนมค่ะ จำสนมแปลว่าอะไรคะ
จำสนมนะครับจำก็คือการจองจำ
อ่า
หมายความว่าการผูกเอาไว้เนาะสนมก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับเพราะฉะนั้นจำสนมเนี่ยแปลว่าการกักบริเวณนะครับซึ่งในอดีตก็คือการกันเอาไว้ในเขตพระบรมมหาราชวังอาจจะเป็นอาคารพิเศษหรือว่าเป็นห้องเฉพาะสำหรับคนที่กระทำความผิดนะครับความผิดของคนโบราณเนี่ยอาจจะเป็นความผิดแบบเบาก็ได้นะเช่นการทะเลาะกันนะครับไม่ได้ถึงกับเลือดตกยางออกนะครับความผิดแบบหนักอาจจะเป็นการลักขโมยใช่ไหมครับถ้าเป็นความผิดแบบเบาเนี่ยศาลอาจจะตัดสินให้จำสนมเจ็ดวันสิบห้าวันก็คือเอาไปกักขังบริเวณกักบริเวณนะครับ
ค่ะ
แม่คำ ไม่เป็นไรนะ ข้านับวันนับคืนรอ ที่จะได้กลับไปอยู่ที่ตำหนักใหญ่
วิถีชีวิตของคนที่ถูกจำสนมก็ยังใช้ชีวิตคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สุขสบายเท่ากับที่เคยอยู่ในตำหนักต่างๆในวังเช่นเสื้อผ้าก็อาจจะไม่ได้ใส่แบบสีของชาววังทั้งหมดนะครับอาจจะไม่ได้ประดับเครื่องเครื่องประดับแบบเดิมแล้วนะครับแต่ยังมีเสรีภาพในการที่จะได้เดินไปเดินมาได้ในพื้นที่ที่ตัวเองถูกกักขังเอาไว้นะครับนี่แหละคือจำสนม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ